สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับผม วันนี้นะครับผมมาเอาใจนักศึกษานะครับ หรือว่านักเรียนท่านไหนนะครับ ที่กำลังตามหารถอีโคคาร์นะครับ รถที่ได้เกียร์ออโต้นะครับ รถกระทัดรัดเข้าไปในเมืองซอกแซกได้นะครับ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ เป็น Suzuki Swift นะครับตัว 1.2 นะครับได้เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ เป็นเบนซินล้วนเลย เป็นเครื่อง VVTi นะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ CVT นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นปี 2013 นะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับ ใครท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่นะครับ บอกเลยว่าเป็นรถอีโคคาร์อีกคันหนึ่งที่ ขับสะดวกนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีโหมดสปอร์ตสำหรับการเร่งแซง แล้วก็การขึ้นเขาให้ นะครับ <coughs> ยางนะครับ คันนี้บอกเลยว่ายางลูกค้า โอ้โห ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ยางปี 2020 ครับ นะครับ ยางปี 2020 ขนาดยางนะครับ 185/55 R16 นะครับ โอ้โห ยางใหม่มากแล้วก็เป็นแม็กเดิมนะครับ รถไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม นะครับ คันนี้เลขไมล์แท้เลยนะครับ นี่ครับ นะครับรถสภาพสวยนะครับ นะครับ รถอาจจะมีเก็บสีมาแล้วเป็นบางชิ้นแต่รับประกันว่าไม่เคยชนนะครับ นะครับ ไม่เคยจมน้ำไม่มีการย้อมแมวใดๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูความเดิมตามซอกแซกของแต่ละโครงสร้างตัวรถเลยนะครับ การเสียภาษีนะครับ ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับผมประมาณ 1,000 ไม่เกิน 1,600 บาทนะครับ 20 ธันวาคม 2565 นะครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับผมนะครับตัวติดอันนี้เรียบร้อยนะครับ ครบเซตเลยนะครับ ไอตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับ ในเรื่องของตัว แผงประตูนะครับ แผงประตูสวยงามนะครับ เส้นสายเดิมพวกนี้เม็ดอาร์คเห็นชัดเลยนะครับนี่ครับพวกนี้เม็ดอาร์คนะครับ เห็นชัดนะครับ นะครับ จะได้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน มีอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับให้นะครับ นี่ครับเพจรถครับ นี่ครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ นะครับ เห็นเดิมๆเป็นอย่างนี้นะครับ ผมในเรื่องของตัวเบาะนะครับ ตัวนี้ได้เบาะหนังนะครับ ผม นี่ครับ เบาะสภาพสวยเลยนะครับ นี่ครับ มาดูเรื่องในส่วนของตัวคอนโซลหน้า ขับขี่นะครับ เรื่องความปลอดภัยมีแน่นอน มีแอร์แบ็กให้ครับ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กให้ครับ นะครับ ดูครับคอนโซลหน้าสวย หน้าจอตรงนี้เดิมๆเลยนะครับพวกวิทยุแอร์ ปรับรวมนะครับแอร์ปรับรวมได้เลยนะครับ มีการปรับอุณหภูมิ ปรับ AC นะครับ น้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็ปรับพัดลมตรงนี้เป็นแบบมีหน้าจอเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมนะครับ สุดจริงๆครับคันนี้นะครับมีที่เสียบสายชาร์จให้ด้วยเป็นสำหรับ USB นะครับ <coughs> เกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ มี change เกียร์ไหมไม่มี change เกียร์นะครับแต่ว่ามีโหมดสปอร์ตข้างๆตรงนี้มาให้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ครับนี่ครับจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่นึง คู่มือการใช้งานมีครบเลยของ Suzuki Swift ของเดิมโรงงานนะครับเล่ม คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอน นะครับรถเดิมอยู่101นะครับ <coughs> ลูกค้านายกอไก่ เนี่ยเป็นผู้ปกครองอยู่เพราะว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์จะเป็น บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยนะครับแล้วก็จะเสร็จเป็นลูกค้าคนเดิมนะครับ <coughs> มาดูการเสียภาษีหน่อยครับ 1,010 บาท โอ้โห นะครับตอนนี้ก็ปีนี้น่าจะถูกลงนะครับเพราะว่าไอตอนที่ลูกค้าเนี่ยไปต่อภาษีปี65นะ ลูกค้าไม่ได้เอาอันนี้ไป นะครับเอาแต่ไอที่ถ่ายเอกสารไว้มันเลยไม่ได้ลงประวัติตรงนี้แต่ไม่เป็นอะไรเราสามารถเช็คข้อมูลในประวัติตรงนี้ได้นะครับที่ว่าเราไปต่อภาษีมานะครับ ก็จะถูกลงนะครับ เดี๋ยวสักปี2ปีนี่แหละ จะมา900กว่าบาท800กว่าบาทแล้วประหยัดมากครับการเสียภาษีนะครับเอาใจนักศึกษาเลยนะครับ แจ้งใช้รถอำเภอเมืองจังหวัด101องค์กรรมสิทธิ์ลิสซิ่งกสิกรไทยนะครับ แค่นี้ครับเล่มไม่มีประวัติอะไรครับหน้า18ไม่มีประวัติอะไรก็โอเค perfect ครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องถัดไปกันนะครับ ตัวนี้เชื้อเพลิงเบนซินนะครับเป็นเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ตัวอีโคคาร์ประหยัดอยู่แล้วแน่นอนนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม นะครับ พวกตามพวกนี้เบาะสวยเลยนะครับอาจจะมีการแตกลายงาเล็กน้อยแต่ไม่มีขาดแน่นอนเบาะได้เบาะเดิมเบาะแท้นะครับ ดูดิครับ นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูในเรื่องของฝั่งทางด้านท้ายกันบ้าง นี่ ตัวนี้มีปุ่มให้กดด้วยนะครับเอาคือกดได้สอง อ๋อมีกดปุ่ม2ปุ่มด้วยผมเพิ่งรู้ ไม่รู้คืออะไรเอาไปเถอะครับ กดเอา2ปุ่มเลยแหละให้ไม่อันไหนก็หนึ่งนะครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ มาดูเรื่องความเดิมกันครับ ไอ้ท้ายนะครับมาดูจุดแรก น็อตท้ายไม่มีขยับ ถ้าไม่ขยับแสดงว่าไม่เคยชน ไม่เคยทำสี ดูยังไงนะครับ ดูเส้นสายพวกนี้ครับมันลากยาวเดิมโรงงานแสดงว่ารถไม่เคยชนครับ ถึงน็อตจะขยับมาถ้าน็อตขยับมาสมมุตินะครับสังเกต ไอ้ตรงนี้เนี่ยเส้นสายมันเดิมหรือเปล่าถ้าเส้นสายเดิมพวกนี้ลากยาวโรงงาน เหมือนกันฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันแสดงว่ารถเดิมไม่เคยชนมันแค่ถอดไปทำสีแต่กรณีนี้คือน็อตไม่ขยับคุณก็ไม่ต้องไปสังเกตอะไรนะครับ คือมันเดิมแล้วนะครับ พวกเม็ดอาร์คเห็นนะครับดูตามเหลี่ยมเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันนะครับ คานฝั่งซ้ายฝั่งขวา ดูครับ นี่ครับผม เม็ดอาร์คครับ ต้องมีนะครับ ตะเข็บทุกซอกทุกมุมทุกเหลี่ยมสันในการต่อเติมของตัวรถต้องมี ไอ้ที่สำคัญ ตรงนี้การยางอะไหล่ไม่มีนะ แต่มีให้เติมลมครับ เป็นเติมลมเอานะครับ โอ้โห อุปกรณ์ครบนะครับ นะครับ เยี่ยม แล้วก็เวลาปิดเนี่ย โอ้โห ผู้หญิงไม่ถึงนะ อันนี้ผมสูง170ขนาดใส่ไอ้เสื้อเรียนเนี่ย แล้วตอนนี้มันเสื้อเดี๋ยวมันต้องออกจากชายกางเกงอีก มันมีตรงนี้ให้ในการจับนะครับ มันจะได้สะดวกสบายแถมเบามาก นี่ครับ อ่ะดูนะ นิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยนะครับนี่ โอ้โห เบามาก จริง ออกแบบมาได้ดีครับ โอ้โห เอ้ผมลืมพาดูฝั่งนี้ไม่จะพาดูห้องเครื่องแล้ว โห รีบครับ รีบครับ พอดีว่ามีเข้าเรียน 10 โมงนะครับ มาถ่ายตอนเช้ากลัวไม่ทันนะครับ กะว่าจะถ่าย2คันนะครับ ครับ พวกนี้แผงประตูสวยนะครับ พวกติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ได้เบาะหนังแท้เลยนะครับ นี่ครับ รถได้ keyless นะครับ ตัวนี้เป็น keyless นะครับ ดู เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้นะ keyless ทำงานคือกุญแจเนี่ย ผมมีมาให้2ดอก สักครู่นะ นี่ นี่ ใช้งานได้หมดนะครับ ปลดล็อกครับ ปลดล็อกดอกนี้นะ แล้วก็มาดูดอกนี้กัน ใช้ได้2ตัวครับ แล้วลองล็อกครับ ตอนนี้เนี่ยคือผมถือกุญแจข้างยังไม่กดอะไรนะครับ ล็อกอยู่ ลองกดปุ่มนี้ดูครับ ดูนะครับ ไอ้ให้เห็นกระจกมองข้างมือผมจะไม่กดนะครับ ดู keyless ครับ โอ้โห สบายครับ โอเค มาดูรีวิวกันต่อนะครับ เรื่องความเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดแน่นอนนะครับ นะครับ ไม่เคยชนนะครับผม กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานอัตโนมัติฝั่งคนขับ ตัวนี้ได้ central lock ด้วย คืออะไร มันจะควบคุมตัวเปิดปลดล็อกของประตูเนี่ย ทุกบานพร้อมกันนะครับ กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ดีมากครับ เอ้ย โอ้โห ลืมพูดต้นคลิปเสียดายเลย ตัวนี้ได้ปุ่ม push start ครับ เป็นปุ่ม push start นะครับ โอ้โห ถ้าต้นคลิปดูเดี๋ยวคนผู้ชมจะได้สนใจกันมากขึ้นนะครับ คือรถคันนี้มีอะไรดีก็ต้องพูดให้ดูก่อนนะครับผม นะครับ นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เรื่องความเดิมพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ เรื่องเบาะก็สวยงามทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวภายในกันหน่อยว่าเลขไมล์เท่าไหร่สภาพการใช้งานอะไรเป็นยังไง เหยียบเบรกสตาร์ทครับ นี่เปิดฝา วงหน้ารถนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 179,000 โลครับ เลขไมล์ 179,000 โลนะครับระบบใช้งานได้ปกติไฟโชว์ทุกอย่างอะไรผิดปกตินะครับ มีเตือนเบรกมือเตือนคาดเข็มขัดเตือนประตูไม่ปิดนะครับ แอร์เย็นแน่นอนนะครับเย็นฉ่ำหนาวเลยแหละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็จะลองทดสอบขับไปโรงเรียนดูว่ามันขับสะดวกสบายขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะนำมารีวิวหลัง ใช้งานได้ปกติครับเรื่องพวกนี้ครับ แล้วก็ มาดูเรื่องตัวแอร์กัน แอร์ก็ปรับธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ ปรับอุณหภูมิปรับพัดลมนะครับ ไม่มีแอร์ตันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับแอร์เย็นหนาวฉ่ำหวานใจนะครับ ถ้าขับตอนร้อนๆนี่โอ้โหตากแดดแอร์ไม่เย็นโอ้โหซวยครับ เรื่องเกียร์ก็ธรรมดามีโหมดสปอร์ตตรงนี้ กดเข้าไปจะมีรูปตัว S ขึ้นมาครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้ครับผม โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่ ห้องเครื่อง นะครับห้องเครื่องคือฉากสุดท้าย นะครับ โอ้คลิปนี้รีวิวโคตรนานครับ11 นาทีแล้วครับ ครับให้ดูหลังคารถไปด้วยเลยนะครับตามตอนที่ฝาโปร่งนะครับหลังคาสวยงามมากนะครับ โอเคมาดูเรื่องฝาโปร่งกันก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปการดูฝาโปร่งเหมือนดูท้ายครับที่ผมบอกไปตอนนั้นครับมาดูที่น็อตครับ นี่ครับอันนี้คือน็อตในกรณีที่น็อตขยับมานะครับ น็อตขยับมาตอนนี้มาดูเรื่อง2อย่างที่ผมบอกนะครับคือรถทำสีมากับ รถเคยโดนชนตอนนี้มาดูที่ตะเข็บตามขอบถ้าโดนชนเนี่ยไอ้พวกขอบพวกนี้เนี่ยมันจะเละนะครับเส้นสายมันจะเละตอนนี้เรามาดูกันครับ ไปดูพร้อมๆกันนะครับ จริงๆผมก็ดูมาก่อนแล้วแหละนะครับก่อนที่จะมารีวิวพวกนี้เส้นสายเดิมลากยาวโรงงานปฏิปต่อเดิมนะครับตัวพวกวงกลมนะครับถ้าวงกลมโดนชนมันจะเละนะครับมันจะไม่เป็นวงกลมนะครับ มันจะเป็นรูปไข่แตกๆนะครับ <laughs> นะครับเหมือนไข่แตกนะครับ นะครับ นะครับพวกนี้เหลี่ยมสันเดิมหมดเลยนะครับ ดูง่ายครับเวลาดูรถครับ นี่ครับเรามั่นใจแล้วแหละว่ารถไม่เคยชนแต่มันมีทำสีมาแน่นะครับทำสีน่าเกลียดไม่น่าเกลียดก็มาดูกัน นี่ครับ ทำสีไม่น่าเกลียดครับ นะครับทำสีก็สวยมากนะครับนะครับอันนี้พูดตามตรงนะครับ นี่ครับ มันจะมีรอยตามมดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับถ้าว่ารถทำสีมามันจะมีรอยตามมดแต่บางทีกล้องอาจจะถ่ายไม่เห็นต้องดูด้วยตาตัวเองนะครับ โอเคก็คือบอกไว้ก่อนนะครับใครรับ พวกนี้ได้ว่ารถทำสีมาอาจจะเป็นทำสีเป็นบางชิ้นแต่ในเรื่องของสภาพเครื่องผมรับประกันว่าเครื่องดีเครื่องเดิมไม่เคยทำนะครับ ขอให้คุณเน้นในเรื่องของตัวเครื่องไม่เน้นพวกตัวแชสซี นะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้เดิมแน่นอนแหละ นะครับจริงๆถ้าเกิดคนที่ใช้งานนะครับเขาจะเน้นที่เครื่อง นะครับผม กับสภาพรถที่ว่ามันไม่เป๋ซ้ายเป๋ขวาขับได้รูปทรงสวยงามเท่านี้ก็โอเคแล้วครับ นะครับ โอเคมาดูเรื่องถัดไปกันต่อนะครับหมายเลข ตัว แชสซีหรือตัวถังนี่แหละครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมาพามาตรวจเลยเดี๋ยวผมพามาตรวจเลยคลิปนี้นานไม่นานไม่รู้อะแต่ผมพามาดูครับ ดูพร้อมกันครับว่าไอ้ตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่ หมายเลขตัวรถครับ หมายเลขตัวรถคือหมายเลขแชสซีนั่นแหละครับเขาเรียกกันครับ ดูนะครับ MMSHZ MMSHZ มาดูตัวท้ายกัน 145879 145879เหมือนกันนะครับ เปรียบเทียบเหมือนกันแน่นอนนะครับหมายเลขเครื่อง ผมหาไม่เจอหรอกครับ เดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวลองดูหาดูเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมดูเครื่องด้วยนะครับมันจะได้ ดูว่ามันไม่มีอะไรเยิ้มนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อเครื่องพวกนี้เดิมหมดนะครับไม่มีเยิ้มเลยครับเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องมาฟังเสียงดูนะครับ ระบบการใช้งานนี่ปกติเลยนะครับ นะครับ มี ABS ให้ด้วยนะครับผม นะครับเอาเป็นว่าหายในเครื่องหายไม่ต้องให้ขนส่งไปดูให้นะครับแต่ว่าผมรับประกันการโอน ตลอดชีพเลย นะครับ แต่ไอตอนที่จะไปโอนอ่ะ คุณจะไปโอนตอนปีไหนก็ได้แต่ว่าบัตรประชาชนลูกค้าที่จะไปโอนอ่ะอย่าเพิ่งหมดนะครับ อันนี้น่าจะหมด ปี669มั้งตอนนี้65อยู่ นะครับอีกหลายปีเลยครับ 3-4 ปีนะครับเผื่อท่านยังไม่โอนก็เก็บใบมอบหน้าไปโอนมาเฉยๆนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ นะครับยัง นะครับเวลาสตาร์ทก็สตาร์ทง่ายปกตินะครับ นะครับ เดี๋ยวพามาดู นี่ เป็นไงครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์ครับ ทุกอย่างปกติการใช้งานนะครับ คืออยากถามว่าทำไมรีวิวเยอะขนาดนี้ คืออยากให้เผื่อใครอยู่ต่างจังหวัดเอาจริงๆ นะครับเผื่อใครอยู่ต่างจังหวัดต้องใช้ การพิจารณาการความคิดสูงนะครับ ที่จะมาดูรถ นานๆทีเนี่ยโหเดินทางมาไกลผิดหวังอ่ะโห นะครับ เป็นผมก็อยากให้รู้รายละเอียดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เวลาการดูรถนะครับ ครับ ถามว่าทำไม น้ำมันมันถึงขึ้นมาสูงขนาดนี้ปกติมันจะอยู่แค่ด้านล่างใช่ไหมครับ คือเครื่องนี้เนี่ยมันอยู่ด้านบนปกติเครื่องพวกโตโยต้านะครับ มันอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ทำมาขนาดถึงด้านบนเลยนะครับ นี่ครับเครื่องมันครับ นะครับ แรงบีบแรงอัดแรงสูบของมันอยู่นี่หมดเลยนะครับ มันเลยทำให้น้ำมันเนี่ย มันถึงตรงนี้นะครับ พวกซูซูกิ นิสสันตัวรุ่นอะไรอ่ะผมจำไม่ได้ ไม่ใช่นิสสันมาร์คเอาเป็นว่า เดี๋ยวถ้ามีรุ่นไหนที่มันเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ย ผมจะบอกทุกครั้งนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ ก็การรายงานผมน่าจะเท่านี้นะครับ มีรายงานเครื่องแชสซีอะไรพวกนี้ยาง เรียบร้อยการเรื่องการโอน เดี๋ยวมาลองขับกันสุดท้ายครับ มาลองขับแล้วก็สรุปราคากันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า รีวิวตั้งนาน ไม่ได้พูดรีวิวลองขับอะไรเลยนะครับ เรื่องราคาด้วยเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับ อ่ะมาดูเกียร์ถอยกัน เอ้ยมีเซ็นเซอร์ parking ด้วยนะครับ ดีมากครับ เวลาเราเข้าใกล้วัตถุ นะครับ มันก็จะมีเตือนให้นะครับ ช่วงล่างคือ perfect ครับนะครับ มีการเตือนติ๊ดๆให้ด้วยนะครับ อะไรดีขนาดนี้ครับ โอเค หักซ้ายขวาสุดไม่มีเสียงดังไม่มีหอนนะครับ ขับปกติเลยนะครับ มาดูพวกช่วงล่างหน่อย ผมจะเงียบนิดนึงนะ แล้วให้มาฟังเสียงตอนช่วงล่างตกหลุมนะ ด้านหน้าจะเป็นหลุมนะครับ ด้านหน้าจะเป็นทางขึ้นเนิน มาดูกันนะครับ ว่าเวลาตกหลุมเป็นยังไง นี่ครับ เดี๋ยวพยายามตกหลุมนะ นี่มีช่วงทดสอบนะครับ โอเค มาสรุปราคากัน เดี๋ยวขอย้อนศรหน่อยผมจะไปหากินข้าวทางนั้น นะครับ ขออนุญาตย้อนศรนะครับ ราคา คันนี้ก็ขอตั้งราคาไว้อยู่ที่ 253,000 บาทครับ ราคา 253,000 บาท เปิดราคาถูกสุดๆเลยครับผม Suzuki Swift ปี 2013 ครับ ใครท่านไหนสนใจรถสภาพพร้อมใช้งานตอนนี้ครับ ได้ยางใหม่ปี 20 ท่านไหนที่กำลังตามหารถ ขับทุกคนสามารถขับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ใหญ่หรืออะไรยังไงก็ช่างนะครับ เราบอกเลยว่าขับดีมากนะครับพวงมาลัยไม่มีเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเวลาเบรกพวงมาลัยไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ คือตรง ดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นการรีวิวคลิปที่สุดยอดที่สุดครับสำหรับ เกือบจะ20 นาทีแล้วนะครับผม ละเอียดมากนะครับคลิปนี้นะครับใครสนใจท่านไหน add ไลน์ผมขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เพราะว่า ผมถ่ายรูปรถไว้แล้วนะครับบางทีผมอาจจะถ่ายไวเกินไปในบางจุดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนถึง20 นาทีนะครับเดี๋ยวให้20 นาทีผมมาตัดเลยนะครับ ให้ลองขับไปด้วยนะครับพูดคุยกันนะครับ ก็ เท่านี้ครับผม รถก็ไม่มีอะไรมากนะครับราคา 250,000 ผมเปิด 3,000 หรือ 2,000 นะ เอาเป็นว่า 253,000 บาทครับ ตีราคาสูงไว้ก่อนครับ นี่ครับผม เดี๋ยวก็จะลองทดสอบขับไปโรงเรียนกันนะครับเดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนนะครับ ระยะทางจากบ้านผมไปโรงเรียนเนี่ย14 กิโลนะไปกลับก็20 28ครับ28 โลครับ น้ำมันนี่บอกเลยว่าประหยัดสุดยอดครับพวกรถอีโคคาร์นะครับ โอเค โอ้โห นี่ผมอยู่แถวสามแยกไฟแดงท่าพระนะครับผมแต่ว่าผมจะเข้าไปในซอยนิดนึงประมาณ100 เมตรนะครับเต็นท์ที่ผมอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ